กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมแนะ ragnarok tactics 2 นั่นเองนะก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแต่ว่าก็เป็นปัญหาส่วนใหญ่ของคนหลายคนนะที่ว่าพี่ครับ ทำยังไงดี ผูกบัญชีไม่ได้เพราะว่าเราเล่น Guest มาก่อนเงี้ยใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเลย <laughs> ก็ผมลองทำแล้วนะฮะได้ผลจริงนะฮะก็เป็นคำแนะนำของน้องคิริยะนะฮะก็ขอบคุณน้องคิริยะด้วยเนาะ ก็ประมาณว่าสมมุติเราจะผูก ID ใช่ไหม นี่ฮะประมาณนี้ ไหนวะ อ้าว เวนและ มันจะมีเขียนผูก ID ตรงขวาล่างอะฮะ จะมีตรงขวาล่างนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเปิดก่อนนะ ไม่ใช่เปลี่ยน ID นะมันจะกดตั้งค่าระบบจะมีตรงนี้คำว่าผูก ID เนาะ ก็ถ้าจะผูก ID ก็ ไม่ยากเนาะก็มาตรงที่ตั้งค่านี่แหละครับผมนะฮะ อันนี้เป็น ID สำรองนะไม่ต้องตกใจนะฮะ ให้ดูโชว์ตัวละครก่อนนี่ออก นี่เล่นทีมผสมครับ นำทัพโดยตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะหาตัวซ้ำนี่โคตรยากนะฮะ เอาตัวนี้ตัวเดียวพอ นอกนั้นก็เอาทำทีมน้ำไปเนาะ ไปได้สบายอยู่นะ ก็เอาง่ายๆครับคลิปนี้ก็คือปัญหาของคนที่ผูกบัญชีไม่ได้แล้วไม่รู้วิธีแก้นะฮะกลัว ID หายวิธีแก้คือดังนี้นะฮะมาที่การตั้งค่านะฮะของเรานี่แหละนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าผูกบัญชีเนาะประมาณนั้นไม่ว่าตรงนี้หรือตรงไหนวะ น่าจะตรงเนี้ยตั้งค่าระบบจะมีผูกบัญชีตรงขวามือแหละนะฮะ นี่ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้เปลี่ยน ID ไม่เกี่ยวนะฮะ แล้วก็คืออันเนี้ยผม เล่นแบบผูกบัญชีมาแล้วมันเลยไม่มีไงส่วนใครที่เล่นแบบเป็น Guest นะฮะเป็น Guest ฝั่งขวามือจะไม่มี ฝั่งขวามือ จะมีนะจะมีที่ให้ผูกบัญชีเนาะ อันนี้ผม เล่นแบบผูก Gmail เนาะมันก็เลยไม่มีตรงนี้นะส่วนใครเล่น Guest ตรงนี้จะมีคำว่าผูกบัญชีกดเข้าไปนะแต่ก่อนที่จะผูกบัญชีนะฮะ ก็มาดูเลยกันทั้งโปรแกรมจำลองและมือถือนะผมก็กดออกไปก่อนนะฮะ นี่กดออกไปก่อนนะแล้วก็ นี่มาที่ตั้งค่านะฮะ เห็นอยู่นะ เห็นเปล่าวะ เห็นอยู่เนาะ มาที่ตั้งค่านะผมแล้วก็ ฟังดีๆนะฮะจะได้ไม่ต้องถามผมซ้ำในใต้คลิปนะฮะ ก็มาที่ตั้งค่า แล้วมาที่คำว่า บัญชีเนาะ เปลี่ยนกรรมแล้วลืมเปลี่ยนภาษานะ แต่เปลี่ยนภาษาก่อนนะผมแป๊บนึง แป๊บนึงนะฮะผม เป็นภาษาไทยดีกว่าจะง่ายกว่านะ มาที่ตั้งค่าใช่ไหมครับถ้ามีภาษาไทยก็เห็นคำว่าบัญชีไหม เราเข้าไปที่บัญชี เรามีกี่บัญชีนะฮะเราลบออกให้หมดนะฮะเนี่ย กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่านำบัญชีออกเนาะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีกี่บัญชีนะเอาออกให้หมดนะฮะกดตรงนี้แล้วก็เอานำบัญชีออกนะฮะ ไม่ว่ามือถือหรือโปรแกรมจะลองทำเหมือนกันนะฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะ แล้วก็เอาออกหมดแล้วใช่ไหมสมมุตินะเอาออกหมดแล้วแล้วก็ไปเข้าเกมนะฮะ ออกไปเข้าเกมนะฮะ แล้วก็ไปตรงเดิมนะครับผม ทำไมมันกดไม่ได้วะ เนี่ย แล้วก็เข้าเกมไปนะฮะแล้วก็ไปที่คำว่าผูกบัญชีนะฮะ แต่นี่ผมผูกแล้วไง มันก็จะไม่เห็นเนาะ รอมันสักครู่นะครับผม ก็เป็นวิธีที่แก้ปัญหาได้ดีมากสำหรับน้องคริยาบอกมาเนาะ ว่า คนหลายๆคนมีปัญหาว่าเอ้ยทำไมผูกบัญชีไม่ได้นะฮะ นี่ฮะก็มาตรงที่เดิมเลยนะฮะ ตั้งค่าเนาะ นี่มาตรงตั้งค่า เรามาตรงคำว่าตั้งค่าระบบนะฮะ ถ้าคนที่ยังไม่ผูกบัญชีฝั่งขวามือมันจะเขียนว่าผูกบัญชี ก็กดที่ผูกบัญชีแล้วก็ไปผูกบัญชี Gmail ได้เลยครับง่ายๆเลยครับแค่นี้เองนะฮะ ทำตามไม่ทันก็ดูคลิปย้อนหลังแล้วกันก็ มาบอกคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้เพราะว่า มีปัญหากันเยอะมากในเรื่องของการผูกบัญชีนะสำหรับคนเล่น Guest นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่แก้ไขได้แบบ 100% เลยนะฮะประมาณนั้นผมก็ทำได้หมดแล้วเนาะทั้ง ID หลัก ID รองนะฮะยังไงก็ ฝากร้าน OverTopup ด้วยนะฮะก็เกมนี้ร้าน OverTopup มีเติมนะแล้วก็ไปดูได้นะฮะหรือไม่ก็ดูที่ Discord ผมได้เนาะ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้านะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะสำหรับคนที่ผูก ID ไม่ได้ครับไม่ต้องเสียหัวนะฮะดูคลิปนี้แล้วก็จะผูกได้ทันทีแน่นอนนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม